ก็กราบสวัสดีชาวสกาทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะ วันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมแล้วก็รีวิวสกินในส่วนของ Magic School Necro นะครับ ของ volkath นะ ก็เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ แล้วก็ลุ้นรับสุดพิเศษเพียง ห้า คูปอง เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องเล่นกันไหมไปอ่าจะมีในส่วนของกล่องสกินน้ำแข็งปะทะเปลวไฟนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมไม่มีสกินเดียว Lord of the Frost เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเก็บคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ส่วนสกินที่หน้าก็เผื่อใครอยากจับจองก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ ก็ในส่วนของนี่นะ นี่กล่องสุ่มดูเลททุกคน มาสุ่มเล่นๆกันไหม สัก สักสี่กล่องปะ เรทหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะ ผมว่าไม่ออก ต้องซื้อละ อืม ไปซื้อกันดีกว่า อืม อย่างที่ไป Magic School Necro
With the Memory Stone, I shall be immortal.
ก็จะมีในส่วนของกรอบโปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า Let's go to อะไร พวกเองมันห้าวมากเลยนะ จากใจอ่ะ จากใจเลยอะ ขอ ขอสักทีได้ไหม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อะไรเหรอ
You have defeated an enemy.
ลาดเล่นดีอยู่ครับ
An enemy has been defeated.
เล่นยากครับ ซับไม่เดิน
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน ระวังพุ่มไม้ด้วย
ระวังพุ่มไม้ด้วย เหย่เนี่ยมันน่าโดน น่าโดน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
รีเฟกไวเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่น ครบเครื่อง ผมไม่รู้ว่าเอาทันหรือเปล่านะ
ถอย
อาจจะทัน อะไร อืม หืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทิกเกอร์ โจมตีเหรอ
โจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอามันสิเออ
Enemy has been defeated.
สวยลูก ผมไม่รู้ว่าเขาแช่ทำไมแต่ว่าอาจจะมีเหตุผลอยู่
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
แต่ทาร่าได้ยาวครับก็โอเคถือว่าผ่าน
Ultimate.
ตอนนี้ offlane กับเลน carry เราเล่นดีอยู่นะ ม้าป่าคุ้มสุดใช่ครับ
You will be the next to be plundered by
มันอยู่เลนอื่นแล้วมันโดนกดง่ายครับอยู่ support ก็เล่นยาก
เลือดของฉันเหลือน้อย ต้องการกำลังเสริม ถอย ถอย รีบไปกันป้อมก่อน
ถอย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 
ถอย
ถอยเลยถอยเลยถอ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 ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมไม่รู้ว่าเขามาเขามาแน่แหละ
ศัตรูเลน
นี่นะ
Dark หายไปแล้ว ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไงเขาก็มาครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อืม
An ally has been defeated.
โอ้โหไม่ตาย ผมถามจริง ผมเก็บอันติไว้นะ ผมพอมีของดีอยู่
Your team has destroyed a tower.
กำลังไป ถอย
โอ้โห
The forbidden magic of the soul will
ผมอยากได้คนอะ ผมไม่สนนะ
You have defeated an enemy.
เฟรนเล่นนะ
Shut down.
ขอโทษด้วย
Time travel.
ถ้าเขาพุ่งมาผมจะวิ่งไปหาเขา
Your team has destroyed a tower.
มันมันเล่นยากเหรอครับ
Your soul seems more valuable than the others.
มันรู้ ผมก็เลยพยายามที่จะไม่ใช้ม้าเล่นเยอะๆครับ อันตราย
An enemy has been defeated.
กำลังไป
An enemy has been defeated.
โอ้โห ลาดด้วย
ถอยก่อน ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตีป้อมศัตรูเลย
Dragon and Slayer have evolved.
รวมตัว super creep ถูกส่งออกไปแล้ว รวมตัว
ผมโดนยิง
โจมตี Abyssal Dragon
มา
Holy Dragon has been defeated.
ผมว่าเอฟเฟกต์มันสวยอยู่นะ
รวมตัว โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
บ้านเกิดกลางกันบ้านหน่อยลูก
Ultimate.
รีบโจมตีก่อน
Your team has destroyed a tower.
สิบสี่เวียนตีครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เวทได้ไหมนะลองดู
รวมตัว
บ้านได้
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เหมือนผมเห็นตัวอะไรแดงๆเดินมาเมื่อกี้ ไม่น่าใช่นะตอนนี้เล่นได้ครับ สบายๆชิวๆ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เช็คได้นะ
โจมตี Dark Slayer
กำลังไป
โจมตี
The forbidden magic of the soul will give me the greatest power.
ฝากดูแลป้อมด้วย
Dark Slayer
ดีมาก
defeated.
โจมตี
โอ้ขนาดล้างเลนแล้วนะ อะไรวะจะลองเหรอ อยากลองเหรอหรือไง ได้สิได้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 
Bloodbath.
ได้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 อยากลองก็ได้ครับ
รีบไปกันป้อมก่อน
จัดให้ เขาห้าวมากไงยุ้ยผมค่อนข้างที่จะสนใจเขาเลยล่ะรู้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated. Dominating.
ไม่ถึง
Enemy ultimate.
ซูมเก่งเก่ง
Your team has destroyed a tower.
Nice assisting.
เคนเก้าห้าก็ต้องจัดให้เขาหน่อยครับ
Nice assist.
จะได้รู้บ้าง
Enemy onslaught.
ขอโทษด้วย รวมตัว
Shut down. Double kill. Legendary. Shut down.
ผมไม่สนหรอก
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวสู้ผมยิงโดนบ้างไหมนะ โอเคยิงปกติแล้ว
Bloodbath.
เดี๋ยวสู้ก็ยิงแรงนะครับ แรงแหลก
Double kill.
จะได้ไม่ได้กลาง เฮ้ยไม่ยอมแพ้เลยอ่ะ
Shut down.
ก็จบเกมไปที่สวยงามสำหรับเทคสามแล้วนะครับ ก็เล่นดีกันอยู่
Victory.
เคนต้นเกมเขากะมาเวทโดยตรงนะ เพราะว่าผมฟาร์มช้า มันเป็นตัวละครที่ฟาร์มโคตรช้า เปรียบเทียบกับนาคอสได้ไหม นาคอสกับเอนโซมันฟาร์มเร็วกว่าเลย อืม ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆเลยนะ เขาเล่นดีกันอยู่ ก็ เอ็ม พี ต้องได้แก่ใครเอ่ย มันก็ต้องผมแล้วหรือเปล่า
Memory Stone. I shall be immortal.
ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน ตอนเนี้ยที่ผมเล่นน่ะคือ take สาม ไอ้ take หนึ่งกับ take สองคือ offlane support ก็แพ้ สรุปก็ต้องเอาม้า jungle นี่แหละ แต่ skin สวยอยู่ ผ่านผ่าน โอเค โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ไปมา work อยู่ ก็ก็ก็ประมาณนี้นะ ทาร่าเขาเล่นดีอยู่นะครับ ออกเปิดป่าเลยนะ carry ก็โอเคอยู่ อื้อหือ หวังสูงด้วยเล่าเนี่ย Morning Star รวยจัดเลยดิ พ่อหนุ่ม ได้อยู่ได้อยู่ได้ก็ก็ประมาณนี้
Honor to feel my power.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ skin ที่มีชื่อว่า Magic School Necro นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างสวยนะ เอาแบบไม่อวยก็เอฟเฟกต์มัน มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยจ้าเท่ากับเออ skin นี้ skin skin อาตามเลมนั้นกับ skin นี่นี่นี่อีเออโชกุน skin โชกุน
Victory means truth.
ผมมีครบทุก skin แล้วนะ
With the Memory Stone,
ก็จะประมาณนี้กัน
I shall be immortal.
ก็ อย่าลืมไปตามกันได้ก็ราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับ เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ ก็ซื้อๆไปเถอะ แต่ผมสุ่มแล้วมันไม่ออก ก็เลยไม่ค่อยอยากให้คนอื่นในนี่ กลัวแบบบางคนไม่มีดวงก็เสียคูปองฟรีนะ อ่า ก็เข้าๆก็ประมาณนี้นะ ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปให้ครับ ส่วนจะเป็นคลิปได้ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกัน ในส่วน skin เนี้ยมันมีส่วนประกอบของอันนี้ด้วยนะ นี่นี่นี่ดู นี่พื้นหลังอันลึกลับ มีกรอบโปรไฟล์นะ อืม อย่าลืมไปเปลี่ยนกัน เขาก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันเจเนบัตตะเนะ จากเป็นรูป artwork นะ หน้าเหมือนใครเอ่ย พี่เอกไง